ประเด็น MOU เนี่ย ก็เรียนว่า ในปีที่ 28 ของรัชกาลสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยท่านออกเป็นกำหนดเขตไหล่ทวีปในนี้ท่านจะอธิบายเลยว่าเป็นการออกตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างแน่นอน มีความละเอียดของแนวเขตณตรงจุดนั้นเนี่ย ละเอียดถึงขั้นนี้มีละติจูดนะครับเป็นเส้นตรงนั้นตรงนี้จุดอยู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างแน่นอนชัดเจนแล้วก็ในท้ายของพระราชกฤษฎีกา ที่ท่านได้ประกาศไว้เนี่ยนะครับ ท่านก็มีแนวแผนที่ด้วยนะครับ มีแนวแผนที่ด้วย เนี่ยนะครับเป็นแนวแผนที่ แล้วเราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นตรงนี้มันจะมีหลักเขตอยู่ เป็นหลักเขตแล้วก็ยิงมาตรงนี้นะยิงมาตามละติจูดที่ว่าเนี่ยนะครับ มาเป็นระยะเลย แล้วผมก็บังเอิญว่าได้ยินการเผยแพร่จาก บรรณาธิการสำนักพิมพ์หนึ่งท่านก็อธิบายว่า บริเวณนี้ซึ่งเป็นของ กัมพูชานะ ตรวจลงไปแล้ว มันไม่มีบ่อน้ำมัน แต่พอข้ามเส้นนี้มาปั๊บข้ามมาในแดนไทย มีบ่อน้ำมันจำนวนมาก งั้นจึงบอกได้ว่าตั้งแต่เส้นนี้มาเนี่ยมาทางฟากเนี่ยของเราทั้งหมดเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้ อธิปไตยก็ของเรา ทรัพยากรก็ของเรากราบเรียนว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ที่จะมีการแบ่งปันกันเนี่ยนะครับถ้าคิดเป็นจำนวนไร่นะ12 ล้านไร่นะครับ ไร่เดียวเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยถ้าปลูกสร้างเป็นบ้านจัดสรรนะโอ้โห หลายสิบหลังอ่ะ12 ล้านไร่นะครับย้ำ ผมเชื่อว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านคงได้เล็งเห็นตรงนั้นว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจน ท่าน เล็งเห็นความสำคัญนะครับจึงได้ ออกประกาศชิ้นนี้ขึ้นประกาศท่านบอกอย่างนี้เลยนะท่านบอกว่า เพื่อให้การใช้สิทธิอธิปไตยของประเทศไทยในการสำรวจและการแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยจึงกำหนดให้เขตไหล่ทวีปตามแผนที่และพิกัดภูมิศาสตร์ ของแต่ละจุดที่ประกอบเป็นเขตไหล่ทวีปของไทยซึ่งแนบท้ายประกาศนี้เป็นเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทยได้ยึดถือการกำหนดเขตไหล่ทวีปนี้ได้ยึดถือมูลฐานแห่งสิทธิตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ อันเป็นที่ยอมรับนับถือกันนะครับและตามอนุสัญญาว่าด้วยไหล่ทวีปซึ่งกระทำณกรุงเจนีวาลงวันที่ 29 เมษายน ค.ศ. 1958 เห็นไหมฮะท่านได้อิงหลักกฎหมายสากลด้วยได้อิงอนุสนธิสัญญานั้นด้วยนะครับอย่างครบถ้วนอธิบายไว้อย่างครบถ้วนท่านเพื่อให้พวกเราซึ่งอยู่รุ่นหลังมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องกระวนกระวายหาพยานหลักฐานมากมายท่านสรุปสั้นเป็นใจความขณะนี้เท่าที่ผมฟังอยู่นะฮะมีหลายกลุ่มหลายคนที่พยายามบิดเบือนอยู่นะครับว่า เป็นแค่เพียง12ไมล์ทะเลมาเกยกันไม่จริงหรอกครับ นี่หลักฐานครับหลักฐานประกาศในราชกิจจานุเบกษามาเป็นเวลานับถึงวันนี้51ปีเต็มครึ่งศตวรรษครับใครก็จะบิดเบือนไปเป็นของใครไม่ได้นอกจาก นี่คือแผ่นดินไทยครับ